สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิว เกียร์รถเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเข้าไม่ได้แบบไหน นี่นะครับ เป็นรถ เกียร์ออโต้ รุ่นโตโยต้าแชมป์วีโก้รุ่น แชมป์วีเรนเดอร์โตโยต้าวีโก้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ บังเอิญผมกลับไป บ้านต่างจังหวัด กลับมาระหว่างทางเกียร์ตัวนี้ มันหลุด คือมัน เข้าไม่ได้มัน รูดไปรูดมา แต่เกียร์มันไม่เข้านะครับ ทีนี้การแก้ไขนะครับการแก้ไขไม่โดยที่ว่าเราไม่ใช้เครื่องมือหรือไม่ใช้ไขควงอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะมาดูวิธีนะครับ การสอนการบอกคือแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูนะครับ คนที่มีรถโตโยต้ารุ่นนี้นะครับหรือคนไหนที่ไม่มีรถนะครับ ถ้าเกิดได้นั่งไปกับเพื่อน บอกเพื่อนได้นะครับ แก้ปัญหาให้เพื่อนได้ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าแก้ปัญหาแบบไหน เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู นี่นะครับ วิธีขั้นแรกก็คือ ดึงเบรกมือขึ้นมาก่อน และอันที่สองก็เรามาหมุนหัวเกียร์นี้ออก หมุนออกมาเลยนะครับ หมุนมาทางซ้าย หมุนมาทางซ้าย อันนี้ผมใส่เกียร์เข้าเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก วิธีการทำนะครับ แล้วก็ถอดหัวเกียร์ตัวนี้ออก นะครับ หมุนออกมาเรื่อยๆ เราก็ถอดออกมา เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาแกะตัวนี้นะครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ ดึงขึ้นมาเลยเพราะว่ามันเป็นล็อกอยู่ ดึงขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมา นี่นะครับ ดึงขึ้นมาแล้วมาวางไว้ก่อน เสร็จแล้วขั้นตอนที่สอง ก็คือ อันนี้เกะกะเปิดฝาขึ้นมา แล้วการเกียร์เราก็ เดี๋ยวนะ ทีนี้ผมเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะมาบอกให้ดู นี่นะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือ เอามือแหย่เข้าไปในโพรงตัวนี้นะครับ โพรงล็อกเกียร์ตัวนี้ แล้วก็ ดึงขึ้นมาเลย เอาน้องเรียนเดียถือป่ะหน่อยลูก ดึงขึ้นมาเลย นี่ครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้เลย ดึงขึ้นมาแล้วก็ยกออก นี่นะครับ พอเรายกออกมาแล้ว ด้านในเกียร์นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะมีสายเกียร์สายที่โยง คือสายตัวนี้ คือสายตัวนี้ที่หลุด คือสายตัวนี้ที่หลุดนะครับ แต่ตัวนี้เราจะมาแกะ ไอ้ตัวนี้ต้องแกะเบาๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิ๊บ มันสามารถที่จะหักได้ ต้องแกะเบาๆ นี่นะครับ มันเป็นกิ๊บมันเป็นกิ๊บล็อกอยู่นะครับ ข้างนี้หนึ่งตัวสองตัว ด้านนี้จะมีอีกตัวสองตัวเป็นรวมกันเป็นสี่ตัว พอเสร็จแล้วเราก็ยกตัวนี้ออกมา พอยกออกมาเสร็จแล้วก็จะเอา ที่รองตัวนี้ออกมาอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ถอดออกมา ทีนี้พอเราถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะสังเกตดู สายเกียร์ตัวนี้นะครับ คล้ายๆมันเป็นบ่วงอยู่นะครับ สายเกียร์ตัวนี้มันเป็นบ่วงอยู่ ได้ด้ามเกียร์คันนี้ไอช่วงท้ายเกียร์มันจะเป็นเหล็กอยู่ยาวประมาณนี้นะครับ เป็นเหล็กอยู่น้องเรียนถือลูก ทีนี้มันเป็นเหล็กอยู่ประมาณนี้ท้ายด้ามเกียร์ทีนี้สายตัวนี้นะสายตัวนี้ส่งมานี้ลูกสายตัวนี้มันเป็นบ่วงอยู่แบบนี้ ทีนี้มันจะมา หลุดก็คือมันเป็นครอบเข้ามาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นครอบไอ ท้ายเกียร์อยู่เป็นบ่วงใส่เข้าไปปั๊บก็สามารถที่จะดึงเกียร์มาแบบนี้ได้ อันนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่ง่ายครับ ใส่ไม่ยาก ก็นิ้วใหญ่ๆเข้าไป เนี่ยอันนี้ใหญ่ๆเข้าไปล้วงมือเข้าไปก็สามารถที่จะ ดันให้เข้าในรูได้เลย อันนี้คือตอนนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ผมใส่จะมองไม่เห็นนะครับ จะแหย่นิ้วเข้าไปได้ เรา มองไม่เห็นนะครับ จะแหย่นิ้วเข้าไปคลำดูก็จะเห็น ถ้าว่าเราใส่เกียร์ตัวนี้ไม่ได้ เราก็โยกไปโยกมาให้เข้าล็อกมันหน่อยนึงก็ได้ นี่ผมใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่ไม่ยากครับ ใส่ไม่ยาก แต่ว่าถ้ามันหลุดแล้วเราจะเห็นทันทีเลยว่าไอ้ สายเกียร์ตัวนี้มันจะโยกไปโยกมาเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เราก็หาตำแหน่งที่จะเข้าไปสวมในบูท มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ มันจะฝังอยู่แบบนี้ แล้วก็สวมเข้าไป ด้านในได้เลย พอใส่เข้าไปแล้วเกียร์ก็จะโยกได้ เลยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วพอเกียร์เข้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่กลับคืนเหมือนเดิม ให้น้องเรนเดียร์ช่วย คือตอนนั้นตอนกลางคืนก็ให้น้องเรนเดียร์ช่วยประกอบเข้าไปด้วย เนี่ย เสร็จเรียบร้อยไม่ยากครับ น้องเรนเดียร์ก็ทำได้ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใส่กรอบเข้าไป ใส่กรอบมัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองตรงให้เข้าล็อกก่อนลูก ใส่กรอบปั๊บกดลงไปเลย ลงง่ายครับไม่ยาก ในตัวนี้ก็ ใส่น้องเรนเดียร์ใส่เองก็ทำสุดท้ายคือเอาหัวเกียร์ ใส่เข้าไป แล้วหมุนเข้าหาตัว หมุนมาทางฝา ครับไม่ยากครับ คือ มาแชร์ประสบการณ์ คือโดยที่เราไม่ต้องไปเรียกช่างมา เราสามารถทำเองได้เลย นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าเกียร์ได้เลย เข้าเกียร์เองได้เลย ก็สามารถที่จะเดินทางต่อได้ ครับ นี่ผมมาบอกให้ครับสำหรับท่านที่ใช้รถรุ่นเดียวกับผมนะครับโตโยต้าแชมป์ฟิลินเดอร์เครื่อง 3,000 นะครับ ถ้าขายเกียร์หลุดถอดได้เลยครับ ถอดตามที่คลิปที่ผมบอกให้ แล้วท่านจะทำได้โดยที่ไม่ต้องไปเรียกช่างเพราะว่าเกียร์นี่สามารถที่จะหลุดได้ตลอดเวลา ในเมื่อท่านใช้งานหรือว่าเข้าเลื่อนไปเลื่อนมาเข้าออกอยู่ตลอด เพราะผมก็เพิ่งซื้อรถมา 5-6 ปีแล้ว ผมมาใช้อยู่ แต่เพิ่งหลุดเมื่อตอนที่ผมเดินทางไปต่างจังหวัดเมื่อวานนี้เอง นะครับ ท่านใดที่ เจอปัญหาแบบผมก็ลองทำดูนะครับ ไม่ต้องเรียกช่างนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ